การแปลงร่างของคาฟก้าฮิบิโนะชายผู้ที่ถูกไคจูเข้าสิงสามารถสร้างความสะพรึงกลัวให้แก่ทุกคนได้อย่างไม่ยากเย็นแต่จริงๆแล้วเขาจะแข็งแกร่งได้แค่ไหนและจะมีคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาไหมมาคำตอบกันได้เลยครับคาฟก้าเด็กหนุ่มผู้ที่เคยสัญญาว่าจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังป้องกันไคจูกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อมินาอาชิโร่ซึ่งในปัจจุบันเธอก็เป็นถึงหัวหน้าหน่วยที่สามผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าพูดถึงการใช้อาวุธระยะไกลแล้วคาฟก้าล่ะไปไหน
Oh my God, bro.
ใช่ครับ ตอนนี้คาฟก้ากำลังทำงานเป็นผู้เก็บกวาดไคจู หมายถึงเก็บกวาดจริงนะ เอาจริงเขาก็พยายามเข้ากองกำลังแล้ว แต่คาฟก้าก็มักจะสอบตกภาคปฏิบัติอยู่เสมอๆ จนเขาได้มาเจอกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่อิจิคาวะเรโน่ซึ่งเขาก็อยากเข้ากองกำลังเช่นเดียวกับตัวคาฟก้าเลย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พวกเขาได้ไปพบกับไคจูรอง และแน่นอนว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่มีความสามารถในการต่อสู้เลย แต่ก็รอดมาได้จากการช่วยเหลือของมิน่าเองครับ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับการเข้ากองกำลังป้องกันไคจูกันอยู่คาฟก้าก็ได้ถูกขัดจังหวะโดยไคจูรูปร่างแมลงวันและมันก็ได้พูดขึ้นว่าเจอตัวแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกเลยที่คาฟก้าเนี่ยได้กลายร่างเป็นไคจูหมายเลขแปดซึ่งแค่รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็น่ากลัวจนเข้าขั้นสยดสยองแล้ว หัวใจของเขาก็ยังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นคอ จุดอ่อนของพวกไคจูอีกด้วย อย่างไรก็ดีความเปลี่ยนแปลงนี้ก็แลกมากับพละกำลังอันมหาศาลเพราะแค่การแตะต้องกำแพงหรือเปิดหน้าต่างเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้ห้องทั้งห้องพังเละเทะได้เลย ซึ่งพลังนี้มันไม่ใช่อะไรที่แค่คน สิบ คนหรือ ยี่สิบ คนเนี่ยจะทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วคาฟก้าในตอนนี้น่าจะมีพลังหลายร้อยหรือหลายพันเท่าจากคนปกติเลยด้วยซ้ำแต่หลังจากที่พวกเขาหนีออกมาคาฟก้าก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นไคจูหน้าตาประหลาดก็ยังควบคุมร่างนี้ได้ไม่ค่อยดี ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวไคจูหมายเลขแปดเนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายมากด้วย แต่ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆที่ตัวคาฟก้าเนี่ยได้รับมาจากการกลายร่างเป็นตัวไคจูหมายเลขแปดเลยนั่นก็คือ การสามารถรับรู้ไคจูตัวอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นได้ ซึ่งคาฟก้าก็ได้บอกเองเลยว่ามันเป็นไคจูรองประเภทเดียวกันกับที่เคยโจมตีพวกเขานั่นเอง แทนที่จะหนีไปคาฟก้ากลับเข้าไปช่วยจัดการไคจูรองตัวนั้น ที่กำลังจะเข้าทำร้ายแม่ลูก ซึ่งด้วยหมัดตรงแค่หมัดเดียวเท่านั้นคาฟก้าก็สามารถจัดการเจ้าไคจูนั้นได้อย่างง่ายดายในระหว่างที่ตัวคาฟก้าเนี่ยกำลังตกตะลึงในความสามารถของตัวเองอยู่นั้น เจ้าไคจูได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งคาฟก้าก็เลยแจกไปอีกหมัดหนึ่งจนไคจูเนี่ยสลายหายไปเลยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ควรนำหมัดนี้มาใช้นอกเหนือจากไคจูอย่างเด็ดขาดเลย ซึ่งหลังจากที่จบเรื่องราวในคราวนี้คาฟก้าก็เข้าไปสมัครกองกำลังป้องกันไคจูพ่อเรโน่เพื่อที่หวังว่าสักวันเนี่ยเขาจะสามารถไปยืนเคียงข้างมินาได้ และแน่นอนว่าเขาต้องปกปิดพลังของตัวเองไว้ไม่ใครรู้ โดยการใช้พลังให้น้อยที่สุดเพราะถ้ามีคนรู้ขึ้นมาล่ะก็เขาจบไม่สวยอย่างแน่นอนซึ่งก่อนที่เขาจะเข้ารับการทดสอบได้ทำการยกรถตู้ ซึ่งมีน้ำหนักราวๆสองตันขึ้นมา ด้วยการแปลงร่างแค่มือเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีเหตุทำให้เขาต้องแปลงร่างอยู่ดี ในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยจะแบ่งการทดสอบเป็นสองรอบ รอบแรกการทดสอบร่างกายคาฟก้าอยู่ที่อันดับ สองร้อยสิบเก้า จาก สอง ร้อยยี่สิบห้า นั่นทำให้คาฟก้าเนี่ยต้องทำรอบต่อไปให้ดีนั่นก็คือการทดสอบร่วมมือกันกำจัดไคจู ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อยจากฝีมือของชิโนมิยะฮิโครุลูกสาวของผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันนั่นเองแต่ในตอนที่การทดสอบเนี่ยกำลังจะจบลงก็ได้มีไคจูปริศนาโผล่มาไคจูหมายเลขเก้ามันได้เข้าจัดการชิโครุพร้อมกับชุดชีวิตไคจูที่เธอจัดการแล้วก็หนีไปนั่นเองซึ่งตัวคาฟก้าที่เห็นอย่างนั้นก็รู้เลยว่าถ้ามัวรอแต่คนอื่นเนี่ยเธอไม่รอดแน่ๆแต่ด้วยอาการบาดเจ็บของคาฟก้าพร้อมกับเป็นคนแรกที่สามารถใช้พลังชุดสูทได้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้เขาตัดสินใจแปลงร่างและจัดการเจ้าไคจูตัวนั้นโดยขอแม่คิโครุเนี่ยบอกใครนั่นเองครับแต่ด้วยความที่พลังของคาฟก้าเนี่ยปลดปล่อยออกมามันถึงระดับ เก้าจุดแปด ซึ่งถือว่าต้องจารึกในประวัติศาสตร์เลยว่านั่นเป็นพลังของไคจูที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ไคจูขั้นสูงนั่นเองครับคาฟก้าได้ชนหมัดกับเจ้าไคจูตัวนั้นทำให้มันสลายหายไปในอากาศทันทีจากนั้นคาฟก้ากลับมาเป็นร่างเดิมก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึงแต่ด้วยความที่สัญญาณชีพของคาฟก้าเนี่ยมันหายไปในช่วงเวลานั้นพอดีทำให้รองหัวหน้าหน่วยที่สามโคชินะโซจิโร่สงสัยตัวของคาฟก้าและรับเขาเข้ามาในหน่วยในฐานะเด็กฝึกนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นพลังอีกอย่างหนึ่งของไคจูหมายเลขแปดการใช้พลังสายฟ้าที่ออกมาจากตัวเพื่อเพิ่มอำนาจการทำลายล้างให้กับหมัดของเขานั่นเองครับซึ่งแค่พลังสายฟ้าเปล่าเนี่ยก็สามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้อย่างง่ายดายเลยกลับมาที่คาฟก้าเขาพยายามอย่างมากที่จะเก็บพลังไคจูไว้เป็นความลับและฝึกใช้พลังของตัวเองชุดเสริมแกร่งที่เขาปลดปล่อยพลังได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าไม่สามารถใช้พลังได้เลยณตอนนี้เขาสามารถปลดปล่อยได้แล้วถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ถึงจะดูเหมือนน้อยแต่ด้วยพลังไคจูที่คาฟก้ามีอยู่เนี่ยทำให้ถึงเขาจะไม่แปลงร่างการเคลื่อนไหวร่างกายของเขาเนี่ยมันก็แข็งแกร่งเหนือกว่าที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำได้เลยทหารที่ผ่านการฝึกส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังนำเร็วอยู่ที่โครุชิโนมิยะปลดปล่อยพลังชุดได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองต่อเดือนผ่านไปภารกิจแรกในฐานะกองกำลังป้องกันของคาฟก้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นคาฟก้าที่ทำงานเก็บกวาดไคจูมานานเนี่ยก็สามารถจับตำแหน่งคอของไคจูซึ่งเป็นเหมือนหัวใจและจุดอ่อนของไคจูได้และได้บอกข้อมูลนี้ให้กับคนอื่นรู้จนสามารถจัดการไคจูลงได้นั่นเองครับแต่ก่อนที่ภารกิจเนี่ยจะจบลงไปคาฟก้าก็รับรู้ได้ว่าไคจูรองที่ตายไปแล้วจู่ๆก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้นี่มันเหมือนกับเหตุการณ์ตอนทดสอบเลยและแถมเรโน่กับเพื่อนของเขาเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้คาฟก้าเลยได้แปลงร่างและตรงไปยังที่ที่มีพลังไคจูที่แข็งแกร่งทันทีและด้วยความโชคดีครับคาฟก้าได้ไปทันเวลาก่อนที่ไคจูหมายเลขเก้าเนี่ยจะเริ่มจัดการเพื่อนของเขาคาฟก้าโจมตีเข้าที่หน้าของไคจูหมายเลขเก้านั่นทำให้หัวของหมายเลขเก้าเนี่ยกระเด็นออกมาเลยแต่มันก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้และเริ่มแก้คุณหน้าคุณตาของคาฟก้าไคจูที่กำลังพูดถึงอยู่ในช่วงนี้ไคจูหมายเลขแปดนั่นเองจากนั้นมันก็เริ่มทำการโจมตีคาฟก้าด้วยกระสุนอากาศแต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากขนาดชุดเกราะของกองกำลังป้องกันที่ทำมาจากกล้ามเนื้อและไฟเบอร์ของไคจูเนี่ยก็ยังไม่สามารถต้านพลังนี้ได้เลยแต่คาฟก้าในร่างของไคจูหมายเลขแปดเนี่ยกลับทำได้อย่างง่ายดายเจ้าหมายเลขเก้าจึงเริ่มกระหน่ำยิงใส่ตัวคาฟก้า แต่เขาก็สามารถหยุดการโจมตีไว้ได้ด้วยพลังเสียงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นจากนั้นเขาก็เข้าไปชิดตัวหมายเลขเก้าในทันทีพร้อมทั้งปล่อยหมัดรัวจนหมายเลขเก้าเนี่ยต้องสร้าง barrier มาป้องกันเลยจากตรงนี้ถึงหมายเลขเก้าเนี่ยจะสามารถบล็อกกระสุนปืนได้ด้วยมือของมันในการต่อสู้กับเรโน่และฮิคารุแต่การแลกหมัดกับคาฟก้านั้นแตกต่างออกไปก่อนที่หมายเลขเก้าเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูกลับมาคาฟก้าสามารถทำลาย barrier ที่ป้องกันมันอยู่ได้จังหวะนี้หมายเลขเก้าเนี่ยก็คงพร้อมจะหนีเต็มที่แล้วล่ะครับแต่เมื่อได้จังหวะคาฟก้าก็กระหน่ำโจมตีใส่หมายเลขเก้าซึ่งความเร็วการโจมตีของคาฟก้าเนี่ยมันเร็วกว่าการฟื้นฟูของหมายเลขเก้าไปอีกคาฟก้าที่กำลังจะปิดฉากแต่ทางหน่วยป้องกันเนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะทำให้หมายเลขเก้าหนีไปได้โดยมันบอกว่าจะจัดการคาฟก้าในจะเจอกันครั้งต่อไป
ถึงแม้จะเป็นไคจู แต่การกระทำของคุณเนี่ยดูเหมือนมนุษย์มากกว่านะ
แต่ตรงนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าพลังของหมายเลขแปดเนี่ยอาจจะสามารถลดความเร็วการรักษาของไคจูตัวอื่นได้อีกด้วยเพราะหลังจากนั้นหมายเลขเก้าเนี่ยก็ยังได้รับบาดเจ็บจากแผลที่คาฟก้าเคยทำไว้เลยตัดภาพมาทางคาฟก้าที่กำลังหนีเขาได้พบเข้ากับรองหัวหน้าโซชิโร่ตามคำพูดของพี่ชายโซจิโร่ถ้าพูดถึงเรื่องดาบเนี่ยโซชิโร่คืออัจฉริยะที่เทพที่สุดในประวัติศาสตร์ตระกูลโฮชินะเลยก็ว่าได้ซึ่งตระกูลโฮชินะเนี่ยก็คือตระกูลนักล่าไคจูชื่อดังซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยเอโดะเลยก็ว่าได้ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยถ้าการเคลื่อนไหวของรองหัวหน้าเนี่ยจะทำให้คาฟก้าตามไม่ทันยังไงก็ตามระดับเล็กและกลางก็คือขนาดของไคจูที่ตัวโซชิโร่เนี่ยขนาดมากที่สุดด้วยและตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะจัดการไคจูหมายเลขแปดอย่างเต็มที่พร้อมกับปลดปล่อยพลังชุดเกราะแบบเต็มสูบ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในการต่อสู้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวคาฟก้านั้นมีพลังการป้องกันที่ดีแต่เขาไม่สามารถตามความเร็วของรองหัวหน้าที่เหนือขั้นกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทำได้ด้วยซ้ำทำให้เขาไม่สามารถเสริมแกร่งในส่วนที่จะโดนโจมตีได้ทันนั่นเองกลับมาที่การต่อสู้ครับโซจิโร่ที่มองเห็นคอของคาฟก้าเนี่ยก็พยายามจะโจมตีด้วยกระบวนท่าคมหมอกแต่คาฟก้าก็สามารถใช้ลำตัวรับดาบของโซชิโร่ไว้ได้สำเร็จและได้ทำลายดาบของเขาก่อนที่จะฉวยโอกาสนี้เนี่ยหนีไปโซจิโร่เองรู้สึกตังหงิดใจขึ้นมาว่าคนที่เขาสู้ด้วยเนี่ยถึงจะเป็นไคจูแต่วิธีการต่อสู้นั้นมันกลับเหมือนมนุษย์ซะงั้นแต่ช่วงเวลาที่สงบมักจะอยู่ได้ไม่นานไคจูหมายเลขสิบตัวทดลองของไคจูหมายเลขเก้าก็ได้มาพร้อมกับไคจู teleport จำนวนมากมันมาที่นี่เพื่อเข้าโจมตีฐานทาจิคาวะฐานของหน่วยที่สามที่พวกคาฟก้าเนี่ยเพิ่งจะฉลองภารกิจแรกไปไม่นานนี่เองทั้งหน่วยตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ยากลำบากเพราะขาดหัวหน้ามินาไปแต่โซจิโร่ก็สามารถจัดการหมายเลขสิบได้อย่างง่ายดายก่อนที่มันจะขยายตัวและโซจิโร่เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่หมดพลังแทนแต่ด้วยตัวมินะซึ่งกลับมาจากการประชุมก็เข้ามาต่อสู้ด้วยมินะโซจิโร่และคิโครุก็สามารถจัดการเจ้าหมายเลขสิบลงได้สำเร็จแต่ก่อนที่จะดีใจไคจูนกที่หลอมรวมกันเป็นระเบิดลูกใหญ่ตามคำสั่งของเจ้าหมายเลขสิบเนี่ยก็กำลังจะลงมาทำลายฐานซึ่งตอนนี้ก็คงหนีไม่ทันแล้วและถ้ามันลงมาเนี่ยคนในหน่วยสามทุกคนคงจะไม่มีใครรอดแน่นอนถึงแม้เรโน่จะห้ามตัวคาฟก้าเนี่ยว่าอย่าใช้พลังคาฟก้าก็ตัดสินใจวิ่งเข้าหาระเบิดนั้นด้วยความเร็วที่แม้แต่โซจิโร่เนี่ยยังตกใจเลยไม่ว่าจะดูยังไงนั่นก็ไม่ใช่พลังของคนที่ปล่อยได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่ๆจากนั้นคาฟก้า ก็ทำการแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลขแปดต่อหน้าทุกคนเลยคนที่ตกใจที่สุดก็คงไม่พ้นโซจิโร่เพราะนี่หมายถึงสันนิษฐานของเขาที่มีต่อคาฟก้าเนี่ยมันกลับถูกต้องนั่นเองด้วยความที่ตัวหมายเลขแปดเนี่ยมีเหมือนเครื่องยนต์เจ็ตอยู่ที่ขากับแขนทำให้คาฟก้าเนี่ยสามารถพุ่งขึ้นไปบนฟ้าด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อและโจมตีระเบิดก่อนที่มันจะตกลงมาถึงพื้นและจัดการทุกคนนั่นเองการโจมตีของคาฟก้าทำให้มันกระเด็นหายไปบนชั้นบรรยากาศก่อนที่จะเกิดแรงระเบิดมหาศาลซึ่งสามารถทำลายเมืองได้อย่างง่ายดายถ้ามันลงมาจริงนั่นทำให้ณตอนนี้คาฟก้ามีความสามารถในการทำลายภูเขาได้ด้วยหมัดของเขาซึ่งมันก็เทียบได้กับ ที เอ็น ที จำนวน ยี่สิบ เมกะตันเลยทีเดียวแต่การโจมตีครั้งนี้เนี่ยมันเกินกว่าที่ตัวคาฟก้าจะรับไหวร่างกายของเขาเกือบแตกออกมาเลยแต่อีกไม่นานคาฟก้าจะได้เรียนรู้บัตรที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องรอดูกันได้เลยครับเพราะตอนนี้พลังไคจูของคาฟก้าเนี่ยก็ถูกเปิดเผยแล้วดังนั้นหน่วยที่สามจึงไม่มีทางเลือกเข้าจับกลุ่มตัวคาฟก้าในฐานะไคจูหมายเลขแปดและส่งตัวไปให้อิซาโอะ ฮิโนมิยะผู้บัญชาการของกองกำลังป้องกันไคจูและพ่อของฮิโครุนั่นเองหลังจากที่เขาเข้าไปพบกับคาฟก้าเขาก็สั่งให้ปล่อยตัวคาฟก้าออกจากพันธนาการเพราะถ้าคาฟก้าจะออกมาจริงเนี่ยเขาก็สามารถออกมาได้อยู่ดีเพราะยังไงเขาเป็นถึงไคจูขั้นสูงอยู่แล้วแต่ก่อนที่คาฟก้าเนี่ยได้พูดอะไรอิซาโอะก็ยิงใส่ตัวคาฟก้าแต่แน่นอนว่าเขาสามารถรับได้เพราะแค่ความเร็วกระสุนธรรมดาเนี่ยจะไปเทียบอะไรกับการต่อสู้ที่ผ่านมาของเขากันได้ล่ะแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นกระสุนปืนอยู่ดีในโลกนี้สิ่งมีชีวิตที่หยุดกระสุนปืนได้ด้วยเลือดเนื้อของมันเนี่ยไม่นับว่าเป็นมนุษย์อิซาโอะพูดขึ้นพร้อมกับสวมใส่อุปกรณ์ไคจูพิเศษนัมเบอร์ซึ่งสร้างมาจากไคจูหมายเลขสองที่เคยทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่งในอดีตการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นที่ตัวคาฟก้าเนี่ยพยายามจะแปลงร่างเพื่อพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ของตัวเองแต่เสียใจด้วยคนที่เขาสู้ด้วยนั้นก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังป้องกันแล้วนั่นเองด้วยหมัดเดียวของอิซาโอะเนี่ยสามารถทำให้ตัวคาฟก้าแปลงร่างได้เกือบทั้งตัวซึ่งออร่ารอบตัวของอิซาโอะเนี่ยมันเหมือนกับการที่เขากำลังต่อสู้อยู่กับหมายเลขสองเลยยังไงอย่างนั้นแต่ด้วยความต่างชั้นของประสบการณ์คาฟก้าก็พ่ายแพ้ให้แก่ตัวอิซาโอะจนบังคับให้เขาเนี่ยต้องแปลงร่างเต็มตัวแต่ในครั้งนี้มันแตกต่างออกไปเพราะแทนที่คาฟก้าเนี่ยจะเป็นคนควบคุมหมายเลขแปดตัวหมายเลขแปดต่างหากที่กำลังควบคุมร่างของคาฟก้าเพื่อเอาตัวรอดและกำจัดไคจูตนอื่นให้หมดสิ้นหมายเลขแปดเริ่มโจมตีใส่ตัวอิซาโอะดังสัตว์ป่าแต่ที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่านั้นหมายเลขแปดสามารถดึงประสิทธิภาพการฟื้นฟูร่างกายที่คาฟก้าเนี่ยไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอนโดยการปิดร่างกายในลักษณะที่ผิดปกติเป็นอย่างมากและก็ฟื้นฟูร่างกายพร้อมๆกันเพื่อสร้างการโจมตีที่เหนือความคาดหมายขึ้นมานั่นเองครับหมายเลขแปดกระหน่ำโจมตีอิซาโอะอย่างหนักหน่วงโดยอิซาโอะเนี่ยถึงกับบอกว่าถ้าเขาไม่มีเกราะของไคจูหมายเลขสองเขาคงตายไปแล้วอิซาโอะได้สวนกลับหมายเลขแปดแต่ด้วยความบ้าระห่ำและฉลาดของหมายเลขแปดเนี่ยมันได้สละร่างกายของตัวเองและฟื้นฟูทั้งร่างใหม่จากคอซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสร้างภาระให้แก่ตัวคาฟก้าเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นการสร้างทั้งตัวขึ้นมาในเวลาอันสั้นเองครับแสดงว่าถ้าเราไม่ทำลายคอของหมายเลขแปดเนี่ยเจ้าหมายเลขแปดก็สามารถฟื้นขึ้นมาเต็มร้อยได้อยู่ดีนั่นเองต่อมาทั้งคู่ได้ชนหมัดกันแต่ในครั้งนี้เนี่ยคลื่นพลังมันสามารถทำลายห้องที่ว่ากันว่า สามารถทนทานไคจูได้ถึงระดับสิบได้อย่างง่ายดายซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับระดับการวัดค่าพลังของไคจูเนี่ยมันเพิ่มแบบทวีคูณเช่นเดียวกับสึนามิไม่ใช่ว่าไคจูระดับ เก้าจุดแปด เนี่ยจะเก่งกว่าระดับหนึ่งถึง เก้าจุดแปด เท่านะในความเป็นจริงมันต่างกันเป็นล้านๆเท่าเลย ถ้าเราลองมาดูเครื่องคำนวณพลังในเรื่องเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าพลังของ หกจุดสี่ เนี่ยมันน้อยกว่า เก้าจุดแปด แบบมากๆเลยก็ว่าได้ซึ่งตัวไคจูหมายเลขสิบห้าเนี่ยจะบอกเองเลยว่าถ้าจะไปจัดการหมายเลขแปดเนี่ยต้องใช้พวกหลายคนถึงแม้แต่คนเนี่ยจะมีพลังถึงระดับเก้าขึ้นไปแล้วก็ตามเพราะถ้าตัวเดียวแล้วก็ไม่มีทางช้าแน่นอนและด้วยพลังอันสุดอย่างถึงของหมายเลขแปดมันก็เริ่มเกินความคาดหมายของอิซาโอะไปแล้วอิซาโอะได้ปลดปล่อยก้อนพลังงานซึ่งเป็นท่าโจมตีของหมายเลขสองเข้าใส่เพียงเพื่อที่จะโดนหมายเลขแปดเนี่ยหยุดด้วยเสียงคำรามเท่านั้นยังไงก็ตามหมายเลขแปดก็เริ่มจับตัวของอิซาโอะเนี่ยเขวี้ยงไปเขวี้ยงมาซึ่งในตัวคาฟก้าก็พยายามที่จะหยุดตัวเองก่อนที่จะหมดหวังคาฟก้าก็สามารถจำเรื่องสัญญาที่ไว้กับมีนาได้และนั่นทำให้เขาหยุดตัวเองไว้ได้และบอกกับอิซาโอะว่าเขาคือมนุษย์ก่อนที่จะสลบไปตกลงแล้วที่อิซาโอะเนี่ยมาสู้กับคาฟก้าก็เพื่อทดสอบว่าเขาเหมาะสมกับการอยู่ในกองกำลังไหมในตอนแรกเบื้องบนเนี่ยก็อยากให้จัดการหมายเลขแปดแล้วก็เปลี่ยนมันเป็นอาวุธซะมีแต่อิซาโอะเท่านั้นที่คัดค้านดังนั้นภารกิจในครั้งต่อๆไปก็คือการทดสอบว่าตัวหมายเลขแปดเนี่ยคู่ควรที่จะอยู่ในกองกำลังต่อไปหรือไม่คาฟก้าได้ถูกย้ายมาอยู่กับหน่วยที่หนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังป้องกันแล้วซึ่งมีหัวหน้าเกนนารุมิชายผู้ครอบครองดวงตาไคจูหมายเลขหนึ่งที่สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบทะลุปลุกโป่งต่อมาคาฟก้ากับคิโครุก็ถูกส่งไปทำภารกิจแต่ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ตัวคาฟก้าเนี่ยเกิดกลัวว่าถ้าเขาแปลงร่างขึ้นมาและควบคุมตัวเองไม่ได้เขาจะเข้าทำลายพวกพ้องของเขาไหมเพราะฉะนั้นเขาเลยเน้นไปที่การแปลงร่างแค่บางส่วนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถต่อสู้ไคจูอื่นๆได้อยู่ดีแต่พอจะแปลงร่างเต็มตัวเนี่ยก็ไม่สามารถแปลงได้แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดครับหมายเลขเก้าที่หลอมรวมเข้ากับไคจูมดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าคาฟก้าหมายเลขเก้าได้ทำการอัปเกรดตัวเองจากการต่อสู้คราวก่อนตอนนี้มันจึงสามารถแยกร่างได้แล้วด้วยและหลังจากที่มันรับรู้ว่าคาฟก้าเนี่ยคือหมายเลขแปดมันก็เริ่มโจมตีคาฟก้าด้วยกระสุนอากาศ
ฉันจะฆ่านายและรับพลังไคจูอันยิ่งใหญ่ไปล่ะนะ
ในร่างมนุษย์ของคาฟก้าเนี่ยแม้แต่การหลบกระสุนธรรมดาแบบที่เคยทำเนี่ยก็อย่าหวังเลยแต่ก่อนที่จะพ่ายแพ้คิโครุก็โผล่มาช่วยและบอกคาฟก้าว่าจงใช้พลังซะอย่ามาห่วงคนอื่นเยอะซึ่งตามสูตรโชเนนเลยครับคาฟก้าก็สามารถกลับมาแปลงร่างได้อีกครั้งหนึ่งหมายเลขเก้าก็ปล่อยพลังที่เก็บไว้และการต่อสู้อันดุเดือดก็ได้เริ่มต้นขึ้นคาฟก้าได้บอกว่าหลังจากหมายเลขแปดเนี่ยยึดร่างของเขาไปก็ทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเองนั้นใช้พลังของหมายเลขแปดได้ไม่เต็มที่เลยนั่นหมายความว่าเขายังพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นได้นั่นเองคาฟก้าได้โจมตีปิดฉากหมายเลขเก้าได้สำเร็จซึ่งมันก็พยายามเรียกร่างโคลนกลับมาแต่ก็ถูกหัวหน้านารูมิเนี่ยจัดการไปแล้วในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็รู้ว่านี่เป็นแค่การหลอกล่อเป้าหมายจริงของหมายเลขเก้าเนี่ยก็คืออิซาโอะกับพลังหมายเลขสองของเขานั่นเองคาฟก้ากับนารูมิเนี่ยก็ได้วิ่งตรงไปหาอิซาโอะซึ่งพบเพียงแค่ร่างของผู้บัญชาการเนี่ยยืนแน่นิ่งอยู่แต่นั่นมันคือหมายเลขเก้าที่ดูดกลืนอิซาโอะเข้าไปหมายเลขเก้าโจมตีเข้าใส่ทุกคนด้วยระเบิดไอ้คาฟก้าเนี่ยต้องช่วยคนอื่นก่อนและเจ้าหมายเลขเก้าก็หนีไป สังเกตได้ว่าทั้งหมายเลขแปดและหมายเลขเก้าเนี่ยต่างก็พัฒนาฝีมือในรูปแบบของตัวเองคาฟก้าได้รับการฝึกเหมือนคนปกติแต่หมายเลขเก้าเนี่ยได้พลังหลังจากดูดความทรงจำและพลังของผู้อื่นมาความเจ็บใจในครั้งนี้นารุมิได้ขอร้องกับตัวคาฟก้าว่าขอยืมพลังเพื่อจัดการเจ้าไคจูนั้นให้หน่อยซึ่งคาฟก้าก็ตกลงเป็นอย่างดีแต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเขายังแปลงร่างต่อไปเรื่อยเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นมนุษย์ไม่ได้อีกซึ่งมือของเขาก็กลับไปไม่ได้แล้วค่ำวันเดียวกันคาฟก้าเจอกับรองหัวหน้าโซจิโร่อีกครั้งเขาได้ขอบคุณคาฟก้าที่ช่วยหน่วยที่สามเอาไว้จากนั้นก็เสนอให้คาฟก้าเนี่ยมาฝึกการต่อสู้กับเขาเมื่อพวกเขาได้มาถึงศาลเจ้าริวเนโซจิโร่เนี่ยก็เริ่มฝึกฝนให้กับตัวคาฟก้าและสามารถเห็นได้เลยทันทีว่าแทนที่คาฟก้าเนี่ยจะหลบคาฟก้ามักจะรับการโจมตีแบบซึ่งซึ่งหน้าเพราะพลังที่มีอยู่มากมายของหมายเลขแปดนั่นเองดังนั้นการฝึกของคาฟก้าอย่างแรกเลยก็คือเพลงหมัดพื้นฐานที่อิซาโอเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมาโดยใส่แรงจากช่วงล่างส่งมาที่หมัดจากกระบวนท่าทั้งห้าอย่างที่เขาต้องฝึกตัดมาที่ตัวอิซาโอในตัวของหมายเลขเก้าสติกำลังค่อยๆเลือนหายไปเขารู้ว่าสงครามมันกำลังจะเกิดขึ้นและได้แต่ฝากความหวังให้พวกคาฟก้าเนี่ยจัดการเจ้านี่ทีสามเดือนผ่านไปหมายเลขเก้าก็กลับมาพร้อมไคจูระดับสูงที่เขาสร้างขึ้นมาจำนวนมากคาฟก้าในตอนแรกเนี่ยก็ถูกสั่งให้เป็นไพ่ตายที่เก็บไว้ใช้กับหมายเลขเก้าแต่สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีคาฟก้าจึงออกไปช่วยสู้กับไคจูหมายเลขสิบสามที่กำลังถล่มกองกำลังที่หนึ่งอยู่ในตอนที่เขาแปลงร่างเนี่ยไคจูตัวอื่นก็รับรู้พลังของหมายเลขแปดได้เลยซึ่งเมื่อเจ้าหมายเลขสิบสามเห็นคาฟก้าเนี่ยมันก็เริ่มที่จะชาร์จความเร็วและวิ่งตรงมาที่คาฟก้าด้วยค่าพลังสูงถึง เก้าจุดสอง แต่คาฟก้าเนี่ยก็ไม่สะทกสะท้านอะไรมากก็สวนหมัดใส่เจ้าสิบสามจนมันแบนติดหลังคาไปเลยจากนั้นเราก็ได้รู้ว่าการโจมตีครั้งใหญ่ของหมายเลขเก้าเนี่ยมันมีจุดประสงค์อยู่นั่นก็คือการดูดกลืนตัวมินะผู้ที่มีพลังยิงสูงสุดในกองกำลังแล้วนั่นเองในตอนที่สามารถจับพลังไคจูหมายเลขเก้าได้ที่คาจิกาวะเนี่ยคาฟก้าก็รู้ได้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมินะในระหว่างที่เขากำลังจะไปช่วยมินะเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยและลอกที่สามได้ถูกปล่อยออกมาถึงตัวหมายเลขเก้าเนี่ยจะรู้ว่าพวกไคจูพวกนี้ไม่สามารถสู้กับตัวหมายเลขแปดได้แต่ถ้ายื้อเวลาทำได้แน่นอนในตอนนี้คาฟก้าก็กำลังโจมตีอย่างไร้จุดหมายเขาได้สัมผัสได้ถึงไอเยือกเย็นอันแข็งแกร่งซึ่งนั่นก็คือเรโน่ที่สวมใส่ชุดไคจูหมายเลขหกไคจูที่เคยสร้างอุบัติการณ์ครั้งใหญ่โดนระดับหัวหน้ากองกำลังเนี่ยหายไปเลยถึงสามคนด้วยความช่วยเหลือจากเรโน่ให้ตัวคาฟก้าเนี่ยไปทันเวลาแล้วพบกับหมายเลขเก้าคาฟก้าได้เข้าช่วยเหลือตัวมีนะและการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นพลังจากการต่อสู้ของไคจูระดับสูงทั้งสองเนี่ยก็ทำให้รอบข้างพังเละเทะเลยคาฟก้ารู้ดีว่าหมายเลขเก้าแข็งแกร่งแต่เขาก็เช่นเดียวกันคาฟก้าเริ่มใช้เพลงหมัดที่ฝึกมาเข้ากับหมายเลขเก้าซึ่งแน่นอนว่ามันรับได้เพราะมันเพิ่งดูดกลืนความทรงจำของคนที่คิดค้นหมัดนี้ขึ้นมานั่นเองในตอนที่หมายเลขเก้าเนี่ยคิดว่าจะชนะแล้วคาฟก้าก็ได้ปล่อยหมัดลับที่เป็นเหมือนกับหมัดของกองกำลังทั่วไปกลายเป็นว่าโตจิโร่เนี่ยได้สอนเทคนิคประจำตระกูลโฮชินะให้กับเขาด้วยรูปแบบสามดัดแปลงหมัดคู่วินาศผันแปรไปให้เหนือกว่าความสมบูรณ์แบบคือคำโปรยก่อนที่จะจบตอนไปถ้าอยากดูอะไรมันๆก็กดตรงนี้กันได้เลยส่วนถ้าใครชื่นชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรือถ้ามีคำถามหรือคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดเมะงอมแงม